หลายคนรอโปรมือถือ Realme ห้า แบบไม่ติดสัญญา ตอนนี้มีขายแล้วครับ สวัสดีครับ DENStudio นะครับ หลังจากที่เขาเปิดตัวเริ่มขายนะครับ Realme ห้า ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ หลายคนเนี่ยสนใจรุ่นนี้ ผมก็ไปสรรหาโปรโมชั่นมาให้เพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ผมก็อยู่ในกลุ่ม Realme Fan Club นะครับ เห็นโพสต์โพสต์หนึ่งเขาบอกว่า True เนี่ยเขามีโปรโมชั่นลดราคา Realme ห้า ซื้อที่ศูนย์ True เท่านั้นนะครับ แบบไม่ติดสัญญาด้วยนะ ก็คือว่า ทั้งสองรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น แรม สาม รอม หกสิบสี่ หรือว่าจะเป็น แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ จะได้ลดราคา หนึ่งพัน บาทในกรณีที่เปิดเบอร์ใหม่แบบ เติมเงิน แล้วก็เติมเงินเข้าไป ห้าร้อย บาท ถ้าสมมุติว่าเป็นเครื่อง แรม สาม รอม หกสิบสี่ เนี่ย ราคามันจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหมครับ ลดไป หนึ่งพัน บาท ก็จะเหลือ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เติมเงินเข้าไป ห้าร้อย บาทนะครับ เราก็จะต้องเตรียมเงินไป สี่พัน กับ เก้าสิบเก้า บาท หรือว่า สี่พันหนึ่งร้อย นั่นแหละ จะได้เน็ต แบบไม่จำกัดนะครับ ความเร็ว หนึ่ง เมกต่อวินาทีนะครับผม สามารถใช้ได้ทั่วๆไปเลยนะครับ หนึ่ง เดือน แล้วเดือนต่อไปก็คือซิมนั้นก็เป็นซิมเปล่านะครับ จะเติมเงินหรือไม่เติมเงินก็ได้นะครับ นั่นหมายความว่าเราจะซื้อราคาถูกกว่าเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆซื้อ สี่พันห้าร้อย ใช่ไหม เราซื้อแค่ สี่พัน ได้เน็ตด้วยนะ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ได้ลด หนึ่งพัน เหมือนกันนะครับ ก็คือเตรียมเงินไปแค่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จะได้เบอร์แบบเติมเงินของ TrueMove พร้อมอินเทอร์เน็ตไปใช้ หนึ่ง เดือน หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์ หนึ่ง บัตรประชาชนต่อ หนึ่ง สิทธิ์เท่านั้นนะครับ หนึ่ง เครื่องเท่านั้นนะ แล้วคนที่เป็นเจ้าของบัตรเนี่ยจะเจ้าตัวจริงๆอ่ะไปซื้อนะครับผมถึงจะได้นะ ได้กล้อง สี่ ตัวนะครับ ถ่ายรูปสวยๆ แบตอึดๆ เล่น อาร์ โอ วี แบบเต็มตานะครับ ลองเล่นแล้วมันมันลื่นจริงๆนะ Snapdragon หกหกห้า เอ ไอ อี เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างลื่น แต่ปรับกลางนะครับ ปรับ frame rate สูงก็ได้ แต่ผมแนะนำว่า สามสิบ frame rate อาจจะโอเคนะครับ นั่นแหละ ลองไปดูนะครับ แบบไม่ติดสัญญาด้วยนะ เอาง่ายๆ ได้ลด ห้าร้อย บาทอะได้เน็ตฟรีเดือนนึงนะครับ ไปดูที่ศูนย์แล้วกันนะครับผม แต่โอเคมาบอกข่าวแค่นี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายที่อยากจะได้มือถือแบบไม่ติดสัญญานะครับ แล้วก็ถูกกว่าท้องตลาดถูกไป ห้าร้อย บาทนั่นเองนะ ที่ศูนย์ทรูเท่านั้นนะ ไปไปซื้อกัน